ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ 13 พฤศจิกายน 2564 บัดนี้ถึงเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 96.75 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 30 เป็นพระสูตรที่มีขนาดยาวต่อเนื่อง จากเสาร์ที่ 6 ผ่านมาแล้ว คือพระสูตรข้อที่จูระสุกุรทายีสูตร สุกุรุทายีปริพาชก ว่าด้วยการโต้ตอบปัญหาของสุกุรุทายีปริพาชกกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าด้วยวรรณะที่ไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อนอุทายี เทวดาเราใด ย่อมสู้แสงพระจันทร์และพระอาทิตย์ไม่ได้ เทวดาเหล่านั้นมีมาก มีมากยิ่งกว่าเทวดาที่สู้แสงพระจันทร์และพระอาทิตย์ได้ เรารู้ทั่วถึงเทวดาพวกนั้นอยู่ ข้อยก็บ่ได้ว่า วรรณะนี้ไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่า แต่ว่าเจ้าไหนดิ เว้าอยู่บ่เศร้า เว้าแล้วก็บ่ซี้ให้เด็ดขาด ว่าวันนี้วรรณะนี้เท่านั้น โอ้ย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  ตาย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  พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงคัดค้านเรื่องนี้เสียแล้ว เดี๋ยวตายยังบ่ได้ อุทายี เป็นหยังเจ้าคือเว้าจังซี่ ว่าเราคัดค้าน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลัทธิอาจารย์ของตนมีอยู่อย่างนี้ ข้าพระองค์ศึกษาเล่าเรียน จนเชี่ยวชาญช่ำชอง เมื่อถูกพระผู้มีพระเจ้าสอบสวนซักไซ้ไล่เรียง ในลัทธิของอาจารย์ ก็เป็นคนว่างเปล่า ไปว่าเป็นเลยบัดเนี่ย เอ๊ะลืมแล้ว ลืมหมดซะแล้ว คิดว่าสิถามปัญหาอย่างไง ปริพาชกได้ลืมปัญหาที่ตนเองเตรียมไว้ พระผู้มีพระเจ้าจึงเตือนสติได้ถามว่า ดูก่อนอุทายี โลกมีความสุขโดยส่วนเดียวมีอยู่หรือ ปฏิปทาที่มีเหตุเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโลกมีความสุขโดยส่วนเดียวน่ะมีอยู่หรือ ในลัทธิอาจารย์ของตนมีอยู่อย่างนี้ว่า โลกมีสุดโดยมีความสุขโดยส่วนเดียวนะมีอยู่ปฏิปทาก็มี แล้วก็ปฏิปทานั้นปฏิปทาที่มีเหตุมันเป็นไฉน คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ละการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ละการพูดเท็จ สมาทานคุณคือตบะ อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วประพฤติอยู่ นี่แหละเป็นปฏิปทาที่มีเหตุ ตรัสถามต่อไปว่า ในสมัยที่บุคคลละการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ตนมีสุขโดยส่วนเดียว หรือมีสุขบ้างทุกข์บ้าง มีสุขบ้างมีทุกข์บ้างพระเจ้าค่ะ แล้วในสมัยที่ตนสมาทานคุณคือตบะอย่างใดอย่างหนึ่งประพฤติอยู่นั้น ตนมีสุขโดยส่วนเดียว หรือมีสุขบ้างทุกข์บ้าง สุขก็มีทุกข์ก็มีคละกันไป เอาแล้วก็การอาศัยปฏิปทาที่มีทั้งสุขและทุกข์เกลื่อนกลเนี่ย แล้วจะกระทำให้แจ้งซึ่งโลกที่มีสุขโดยส่วนเดียว มันมีอยู่สบเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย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  ผู้คัดค้านเรื่องนี้อีกแล้ว พระสุคตคัดค้านเรื่องนี้เสียแล้ว เฮ้ยอุทายี คอยถาม บ่ได้คัดค้าน ไม่ยังเจ้าคือว่าอย่างสั้น อุทายีโลกที่มีสุขโดยส่วนเดียวปฏิปทาที่มีเหตุเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโลกที่มีสุขโดยส่วนเดียวนั้นมันมีอยู่ ดูก่อนอุทายี ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวก แม่นอันนี้สันบ่ บ่ยังบ่แม่น สองภิกษุบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไปแล้ว มีปิติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ อันนี้ก็ยังบ่แม่น สาม ภิกษุมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย ฟังนะฟัง พอปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ท่านผู้ที่ได้ฌานนี้ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติฟัง อยู่เป็นสุข นี่ละตติยฌาน มันจังสิแมนสุขล้วนล้วน ปริพาชกจึงถามว่าทำไมหนอ ปฏิปทานั้นจึงได้เป็นปฏิปทา ที่มีเหตุ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งโลก ซึ่งมีสุขล้วนๆได้ ดูก่อนอุทายี บ่แม่นว่ามันจะมีแค่ซ้ำนี้นะ ปฏิปทาที่มีเหตุ ทีเดียวเพื่อที่จะทำให้แจ้งซึ่งโลกให้มีความสุขโดยส่วนเดียวนะมันบ่แม่นมีส่ำนี้ ในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังตัดโต้เถียงกันอยู่อย่างนี้ บริษัทของปริพาชกได้บรรลุเสียง ฮือฮาเอ็ดตรึงกันขึ้น โอ้ยผู้ข้า หมู่เฮาทั้งหลายบ่ ได้พอซ้ำนี้นะ ไม่ได้พอไม่ได้ยินดีในเหตุนี้เลย เหตุนี้หมายถึงตติยฌาน แต่ว่าพวกเรายินดียิ่งกว่า มากกว่าตติยฌาน ทำไมบริษัทของปริพาชกจึงได้กล่าวอย่างนั้น เราก็มาว่าบริษัท500คนเหล่านั้น รู้ว่า เมื่อก่อนตนเนี่ย ดำรงอยู่ในธรรม5ประการ ได้กระทำกสิณบริกรรม อย่างตติยฌานนะให้บังเกิด ครั้นฌานไม่เสื่อม ก็ทำกาลกิริยาได้ไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสุภกิณหะ แต่เมื่อการเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า แม้กสิณบริกรรมก็ไม่รู้ แม้ตติยฌานก็ไม่สามารถทำให้บังเกิดได้ จึงมีความคิดว่าพวกเราเนี่ยหวังจะเรียนธรรมอันเป็นส่วนเบื้องต้น5ประการ เป็นปฏิปทาที่มีเหตุ จะได้เรียนรู้ตติยฌานว่า เป็นโลก มีความสุขโดยส่วนเดียว แต่เรายังไม่รู้โลกอันมีความสุขโดยส่วนเดียวที่ยิ่งกว่าตติยฌาน จึงเริ่มส่งเสียง ปริพาชกจึงได้ห้ามโดยการเตือนครั้งเดียวเท่านั้น จึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ด้วยข้อปฏิบัติ เพียงเท่าไหร่ จะเป็นอันภิกษุนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกที่มีสุขโดยส่วนเดียวยิ่งกว่าตติยฌาน ดูก่อนอุทายี สัจฉิกิริยามีสองอย่าง คือหนึ่ง ปฏิราภกิริยา การกระทำให้แจ้งด้วยการได้ อันนี้สำหรับผู้ได้ตติยฌาน สำหรับผู้ยังตติยฌานให้บังเกิด แล้วฌานไม่เสื่อม ทำกาละ ได้ไปบังเกิดเป็นผู้มีอายุ วรรณะเสมอกับสุภกิณหะเทวดาเหล่านั้น 2. ปัจจขสัจฉิกิริยา การกระทำให้แจ้งด้วยความประจักษ์ชัดเจน สำหรับบุคคลผู้ยังจะตุตฌานให้บังเกิด ทำกาละแล้วไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสุภกิณหะ ด้วยการแสดงฤทธิ์ แล้วดำรงอยู่ได้สนทนาปราศัยกับเทวดาเราอื่นๆนอกจากเทวโลกฉะนั้น แต่ว่าปริพาชกเหล่านั้นเขาไม่สามารถจะยังตติยฌานให้บังเกิด จึงไม่สามารถที่จะไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสุภกิณหะได้อีก ภิกษุในธรรมวินัยนี้ท่านได้บรรลุจตุตฌานไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เพราะละสุขละทุกข์ดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ จตุตฌานไม่เสื่อม ไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสุภกิณหะ จะแสดงฤทธิ์อย่างใด ก็ดำรงอยู่อย่างนั้น ยืนด้วยกันเจรจาปาศัยกันกับเทวดาทั้งหลายทั้งที่เข้าถึงโลกนั้นและเข้าถึงโลกอื่น ดูก่อนอุทายีด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้แล เป็นอามิสุกระทำให้แจ่มแจ้งซึ่งโลกอันมีความสุขโดยส่วนเดียวยิ่งกว่าตติยฌาน ขอถามว่าภิกษุทั้งหลายย่อมประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุที่จะทำให้แจ้งซึ่งโลก มีสุขโดยส่วนเดียวนี้โดยแท้จริงหรือ บ่แม่นมีสำนี้อุทายี ธรรมอื่นๆที่ยิ่งกว่าและปราณีตกว่าจตุตฌานก็ยังมีอยู่ ขอถามว่าแล้วธรรมทั้งหลายที่ยิ่งกว่าปราณีตกว่าเป็นไฉน ดูก่อนอุทายีตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะ ผู้ที่เขาเกิดในตระกูลใดตระกูลหนึ่งฟังธรรมนั้น แล้วได้ศรัทธาย่อมเห็นตระหนักชัดว่า ฆราวาสมันอุกอังมโนธรรม เป็นทางมาของทุลีบรรพชานั้นเป็นทางที่ปลอดโปร่ง ถ้าเป็นไปได้เราก็น่าที่จะปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสออกบวชเป็นบรรพชิต เมื่อบวชแล้วก็สำรวมระวังในพระปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เธอสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก ธรรมแม้นี้ เป็นธรรมที่ดีกว่าและปาณีตยิ่งกว่า ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีกิเลสเป็นจิตที่อ่อนควรแก่การงานตั้งมั่น ไม่มีความหวั่นไหวอย่างนี้แล้ว ย่อมที่จะน้อมจิตไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ ทำให้เธอระลึกถึงชาติ ก่อนๆได้เป็นอันมาก ย่อมน้อมไปเพื่อที่จะรู้การจุติ และการอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ก็ทำให้เธอได้รู้ชัดถึงหมู่สัตว์ ผู้ที่กำลังจะเป็นไปตามกรรม สุกุรทายีปริพาชกก็กราบทูลว่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งจริงๆได้ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ถ้าเป็นไปได้ข้าพระองค์เนี่ย หวังจะ ได้บรรพชาและอุปสมบท ว้ายว้าย บ่ได้บ่ได้ บวชบ่ได้ ห้ามบวชเด็ดขาด เจ้าบวชแล้วซุ่มข่อยสิอยู่สิกินกันแนวใด บริษัทของปริพาชกได้กล่าวห้าม อย่านะห้ามบวชเด็ดขาด ก็เรื่องนี้เป็นอันยุติลงว่า บริษัทของสุกรุทายีปริพาชก ได้กระทำอันตรายแก่การบรรพชาของปริพาชกนั้นจบพระสูตรเรื่องนี้ ลองไปฟังอรรถกถาท่านอธิบายว่าอย่างไร มีคำอธิบายว่าหากว่าท่านประสงค์ อย่าประสงค์อยากจะฟังธรรมนะ ปัญหาข้อหนึ่งเหตุข้อหนึ่งนะ ให้เจ้าว่ามาก่อนเลย ให้ปรากฏแก่ท่านเสียก่อน จะได้เป็นเหตุ จะให้ธรรมเทศนานั้นปรากฏแก่เรา เพื่อที่จะให้ท่านได้ฟังธรรมนั้นโดยสบาย คราวนี้ ปัญหาส่วนอดีต ปัญหาส่วนอดีตมีความว่าจริงอยู่ผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นผู้มีลาภเป็นผู้มีสักการะ ผู้นั้น เมื่อเขากล่าวว่า เมื่อก่อนท่านก็ได้เป็นกษัตริย์ได้เป็นพราหมณ์ ในเมื่อเขาได้อย่างนั้นอยู่จริงๆก็จะฟังโดยความเคารพ ส่วนที่ไม่มีลาภมันก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ดังนี้บ้าง เขาย่อมแสดงแต่เพียงกรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสอย่างนี้ว่า เราจะพึงยังจิตของผู้นั้น ให้ยินดีได้ ด้วยการพยากรณ์ปัญหาปารภขันธ์ส่วนอดีต เอ้าขอถามที สุกุรุทายีนั้น เขาจะรู้จะขันได้อย่างไร ก็ยังบ่ท่านหูในท่านที่ท่านใด แต่ก็จะเป็นปัจจัยแห่งวาสนาของเขาในอนาคต บทว่าปังสุปีศาจกังมีความว่าปีศาจที่เกิดในที่อันไม่สะอาด หรือว่าปีศาจหรือผีกระจอก ที่ถือเอารากไม้รากหนึ่ง และทำกายไม่ให้ปรากฏ มีเรื่องเล่ากันมาว่า ในเช้าตรู่ในวันหนึ่ง ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น ได้มีนางยักษินีคนหนึ่ง ให้ทารกสองคนได้นั่งอยู่ที่ซุ้มประตูวัดถูปาราม และตนเองก็เข้าไปในเมืองเพื่อที่จะแสวงหาอาหารเพื่อพวกเด็กๆทั้งหลาย พวกเด็กได้เห็นพระเถระกำลังจะออกไปบิณฑบาตรูปหนึ่งจึงได้กล่าวว่า พระคุณเจ้าขอรับ มารดาของพวกเราเนี่ย เข้าไปในพระนครนี่ ถ้าพระคุณเจ้าเห็นก็ช่วยบอกแก่มารดาว่า เอาเถอะถ้าว่าเจ้าได้สิ่งใดก็ถือเอาสิ่งที่ได้แล้ว รีบกลับไปเสียเถอะ พวกเด็กเหล่านั้นไม่อาจที่จะลังรออยู่ได้เพราะความมันหิว โอ้เฮ้ล่ะเอ้ย แล้วข่อยสิเห็นมารดาของหมู่เจ้าได้จังได เราจะเห็นได้อย่างไร พวกเด็กก็กล่าวว่าพระคุณเจ้าขอท่านจงได้ถือเอารากไม้นี้เถิด แล้วได้ถวายรากไม้ชิ้นหนึ่งไป ทำให้ยักษ์จำนวนหลายพันตัวได้ปรากฏแก่พระเถระ พระเถระเห็นนางยักษินีนั้นด้วยสัญญาณที่เด็กได้ให้ไว้ มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว หวังแต่จะหาของสกปรกที่ถนนกัน จึงได้กล่าวความนี้ว่า จึงได้บอกความนี้ นางยักษินีก็ถามว่าท่านเห็นโยมได้อย่างไร ท่านจึงได้แสดงชิ้นรากไม้นั้นให้ดู นางยักษินีจึงขอรากไม้คืน ปีศาจกระจอกกระจอกถือรากไม้รากเดียวก็มองไม่เห็นเนี่ย ข้าพระองค์ยังมองไม่เห็นเลย แล้วจะเอาอะไรมารู้เรื่องการจุติและการอุบัติได้เรา เพราะบัดนี้เพราะสุกุรทายีนั้น คิดว่าเราจะถึงโลกที่มีความสุขโดยส่วนเดียวจึงนั่งนิ่งเพราะว่าได้ลืมคำถามฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อให้สุกุรุทายีระลึกถึงคำถามได้ จึงตรัสว่าสุกุรุอุทายีโลกมีสุขโดยส่วนเดียวมีอยู่หรือ ถามว่าเพราะเหตุไร อุทายีจึงถามว่า โลกมีสุขโดยส่วนเดียว ในว่าสุกุรุทายีได้คิดว่า แม้เราก็กล่าวเหมือนกันว่า ตน มีสุขโดยส่วนเดียว อันหนึ่ง ถูกซักไซ้ได้เลียง เรากลับกล่าวพูดว่าการปฏิบัติเป็นสุข บางเวลาเป็นทุกข์บางเวลา แม้ปฏิปทาของตนเองของเราเองเนี่ย ก็มีสุขโดยส่วนเดียว ก็เพึงมีสุขโดยส่วนเดียวเท่านั้น คำพูดคาถาถ้อยคำของพวกเราเนี่ย มันพันเจ้าของเอง มันไม่นำสัตว์ออกไปได้ ส่วนคาถาของพระทศพลเป็นคาถาที่นำสัตว์ออกไปได้แล้ว ข่าวเนี้ยบริษัททั้งหลาย ได้ทำอันตรายโดยประการที่สุกุรุทายีปริพาชกจะไม่ได้บวชจะไม่ได้การบรรพชาอุปสมบท เล่ามาว่าในอดีตชาติปางก่อนนั้น สุกุรุทายีปริพาชกนี้ ได้บวชในศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าได้บำเพ็ญสมณธรรมมาอย่างเคร่งครัด ครั้นภิกษุสหายของเขาคนหนึ่งกล่าวว่า ผมเบื่อหน่ายอยากจะสึกแล้ว เกิดความโลภในบาตรและจีวรของภิกษุผู้เป็นสหาย จึงได้กล่าวพร่ำพรรณนาถึงคุณแห่งความเป็นคฤหัสถ์ ด้วยกรรมที่กระทำไว้ในกาลนั้นจึงได้เกิดเป็นอันตรายต่อการบรรพชาเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ว่าการบรรลุมรรคผลนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเทศนาเพียงแค่ครั้งเดียว ไม่เกิดขึ้นแต่ก็จะเป็นปัจจัยแก่ภิกษุนั้นในอนาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นความที่ทำนั้น จะเป็นปัจจัยในอนาคต เมื่อพระองค์ยังมีพระชนอยู่จึงไม่ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปใด รูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเมตตาวิหารี ได้ทรงเห็นว่าในอนาคต ชาติต่อไปภิกษุนี้ จะไปบวชในศาสนาของเรา แล้วจะได้เป็นภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุผู้เป็นเมตตาวิหารี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ภิกษุนั้นจึงได้จุติ ไปบังเกิดที่เมืองปาตลีบุตรในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ครั้นบวชแล้วได้บรรลุพระอรหันต์มีชื่อว่าอัสสคุตตเถระ เป็นผู้โรจน์แห่งภิกษุผู้มีเมตตาวิหารี ด้วยอานุภาพเมตตาของพระเถระ แม้สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ได้รับเมตตาจิต ท่านเป็นอาจารย์สั่งสอนภิกษุสงฆ์ในสกลชมพูทวีป อาศัยอยู่ที่วัตตนิเสนาสนะ ท่านมีดงประมาณ30 โยชน์ ได้เป็นเรือนสำหรับกระทำความเพียรอย่างเดียว พระเถระนิราช ราดแผ่นหนังไว้บนอากาศ แล้วนั่งบนอากาศบอกกรรมฐาน เมื่อการเวลาผ่านพ้นไป ทำให้ท่านไม่ได้ออกไปบิณฑบาต นั่งบอกกรรมฐานอยู่แต่ในวิหารอย่างเดียว มนุษย์ทั้งหลายจึงพากันไปยังวิหารได้ถวายทาน พระเจ้าอโศกมหาราชได้สดับคุณของพระเถระมีความประสงค์ที่จะเห็นที่จะกราบไหว้ ส่งคนไปนิมนต์ถึง3 ครั้ง พระเถระก็คิดว่าเราจะให้โอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ จึงไม่ได้ไปแม้แต่เพียงครั้งเดียวจบกันแล้วพระสูตรข้อนี้แต่เวลายังเหลือ พระสูตรข้อนี้ยังมีอรรถาบอกต่อไปว่า ได้ยินว่าปริพาชกท่านหนึ่งมีชื่อว่าเว คณะสะ <coughs> ท่านนี้เป็นอาจารย์ของสุกรุทาเยปริพาชก ได้ฟังมาว่าสุกรุทาเยปริพาชกแพ้ปัญหามีวรรณะอย่างยิ่ง สุกรุทายีนี่ คอยนี่เราเป็นคนสอนมากับมือ แม้สุกรุทายีก็เรียนได้เป็นอย่างดี ไปแพ้เขาได้จังไหนวะ มามันต้องเฮาเนี่ยไปเองดีกว่า อย่ายุ่งคือกันว่าสิแน่ซ้ำใด ไปถึงแล้วสิว่าเอาให้เสียหายหาย กล่าวว่าจะไปพูดให้พระผู้มีพระเจ้าได้รับความเสียหาย จะไปพูด ให้กลายเป็นคำพูดลมๆแรงๆ จึงได้ออกจากเมืองราชคฤห์ ด้วยความฉุนเฉียว ไปถึงเมืองสาวัตถีสิ้นระยะทาง45 โยชน์โดยวันเดียว แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็นึกคำหนึ่ง เอ๊ะจะเอาอะไรมาเทศเนาะเนี่ย เบื้องต้นจงงดไว้เลย เบื้องต้นหมายถึงชาติก่อน เพราะบุพเพนิวาสญาณอันสมควรแก่คาถาในอดีตชาติของท่านอาจารย์ เวขณสะปริพาชกไม่มีเลย อ่านยาก เบื้องปลายก็จงงดไว้ เพราะทิพจักขุญาณอันสมควรแก่คาถาในอนาคตก็ไม่มี ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวว่าแม้ทั้งสองอย่างจงงดไว้เถิด บุคคลนั้นเมื่อเรากล่าว ปริพาชกเนี่ยเมื่อเรากล่าวกามกถา ก็จะกำหนดความที่ตนน้อมไปในกาม เทศนานี้แหละจักเป็นที่สบายแก่ปริพาชกนั้น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเริ่มเทศนาว่า หนึ่งคนบางคน แม้จะเป็นฆราวาส ก็เป็นผู้หนักในกามหมกมุ่นอยู่ในกาม สองบางคนเป็นฆราวาส แต่ก็เป็นผู้หนักในการออกไปจากกามคุณ น้อมไป ในการออกบวช สามอันหนึ่งบุคคลบางคนเป็นบรรพชิต ถึงจะเป็นพระ แต่ก็เป็นผู้หมกมุ่นอยู่ในกามคุณทั้งหลาย น้อมไปในวิสัยของฆราวาส สี่บุคคลบางคนบวชแล้ว เป็นผู้หนักแน่นในเนกขัมมะ น้อมไปในโลกของพระ อุปาโท ตั้งแต่กี้ตั้งแต่ก่อนค่อยคือบ่มา ได้ยืนเปล่งอุทานในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเริ่มแสดงด้วยบทว่าสุตตพันธเนหิมีความว่า ผูกเขาผูกไว้ ที่มือที่เท้าและที่คอ เพื่อที่จะดูแลทารกนั้น เครื่องผูกนี้ท่านหมายถึง เครื่องผูกอะไรตราสังการมัตราสัง เครื่องผูกทั้งสามแต่ครั้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว บางทีก็เปื่อยก็จะหลุดหรือบางทีก็จะขาดไปเอง การไม่รู้เบื้องต้นแห่งอวิชชา อันนั้นเป็นดุจทารก ดุจการที่เด็กอ่อนไม่รู้เครื่องผูกที่ทำด้วยด้าย นี่เนี่ยเด็กตัวน้อยๆไม่รู้จักเรื่องกาม แต่การรู้ว่าความพ้นแห่งเครื่องผูกคืออวิชชานั่นแหละ คือความสุขอันที่หมดสิ้นไปแห่งกามอันนี้แหละท่านประสงค์เอานิพพานรัสบริการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอท่านผู้ฟังจง